สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะสาธิตการเขียนคำสั่งเพิ่มหรือว่าลบ attribute ค่ะ โดยใช้ภาษา SQL ค่ะคำสั่งในการเพิ่มหรือว่าลบนะคะ เราจะใช้คำสั่งที่ว่า alter table ค่ะเรามาดูหลักการการเขียนคำสั่งนะคะเริ่มต้นด้วย alter table ค่ะ ตามด้วย relation name ก็คือชื่อตารางที่เราจะเพิ่มหรือว่าลบ attribute นะคะตามด้วยคำสั่ง add add ก็คือการเพิ่ม attribute นะคะหรือว่า drop ก็คือการลบ attribute ค่ะ ตามด้วยชื่อ attribute นะคะที่เราจะเพิ่มหรือว่าลบแล้วก็ตามด้วย data type ของ attribute ที่เราจะเพิ่มหรือว่าลบค่ะอย่าลืม semicolon นะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในที่นี้นะคะเราจะมีตาราง student อยู่ละขอเปิดตาราง student ให้ดูก่อนนะคะ ตาราง student ก็จะมี attribute ที่ชื่อว่า sid sname department level แล้วก็ class ค่ะปิดไปก่อนค่ะใช่ ทีนี้เราจะเพิ่ม field tel ไปในตาราง student นะคะ เราจะใช้คำสั่ง add ค่ะไปที่สร้างค่ะ แล้วก็ออกแบบ query ขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมากดปิดไปก่อนค่ะ ไปที่มุมมอง SQL ค่ะเริ่มกันเลยดีกว่า พิมพ์ alter table ตามด้วยชื่อตารางนะคะ student เราต้องการที่จะเพิ่ม field tel นะคะ add แล้วก็ตามด้วยชื่อ field ที่จะเพิ่ม tel ประเภทของข้อมูลเลือกเป็น text ค่ะ ขนาดของข้อมูล เราเลือกเป็นแค่ 10 ค่ะตามด้วย semicolon นะคะ พอเราพิมพ์คำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเรียกใช้ค่ะ จึ้งไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องตกใจนะคะ เราไปเปิดตาราง student ดูค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่า field tel เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะนี่แหละค่ะ ก็คือการเพิ่มข้อมูล เพิ่ม tel เพิ่ม attribute แล้วกันนะคะกดปิดไปก่อน ปิดปุ๊บquery บันทึกเป็นในที่นี้ขอบันทึก query ว่า add นะคะกดปิดไปปุ๊บ เราจะมาเริ่มคำสั่งลบกันเลยนะคะ เราเปิดตาราง student ขึ้นมาก่อน เราจะลบไอ tel นี่แล้วกัน กดปิดไปก่อนค่ะปึ๊บไปที่สร้างเหมือนเดิมค่ะแบบ query ไปที่มุมมอง SQL ค่ะคำสั่งในการลบนะคะ เราก็ใช้ alter เหมือนเดิมค่ะ alter table ตาราง student ตามด้วยคำสั่ง drop ชื่อ field นะคะ t tel แล้วก็ตามด้วย semicolon เลยค่ะ กดเรียกใช้ค่ะปึ้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปดูตาราง student อ้าว tel ของเราได้ลบไปเรียบร้อยนะคะ จะเหลือแค่ SID sname department level แล้วก็ class ค่ะ นี่แหละค่ะคือการใช้คำสั่ง alter table นะคะ ข้อสังเกตนะคะคำสั่งพวกนี้ค่ะ alter table drop อย่างเงี้ยนะคะคำสั่งหลักๆของมัน เราสามารถพิมพ์เป็นตัวพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ก็ได้ค่ะ จะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น แต่ว่า ชื่อตารางกับชื่อ attribute หรือ field ที่เราจะเพิ่มเราจะทำการแก้ไขมันนะคะ เราจะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าครั้งแรกเราพิมพ์ขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ ครั้งต่อไปเราก็ต้องขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ที่จะใช้ตารางนั้นนะคะไม่งั้นถ้าเราพิมพ์ข้อมูลไม่ถูกต้องข้อมูลอาจเกิดการผิดพลาดได้ค่ะ โอเคค่ะ การใช้คำสั่ง alter table ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ